โอเคผมก็สวัสดีนะผมวันเสาร์ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะรีวิวส่งงานนะผมตัวนี้ก็เป็น Toyota นะ Yaris รุ่น E นะครับ สองพันสิบหก นะครับผม ตัว E ก็เป็นกระจก ปรับไฟฟ้าพับมือนะเราอันนี้เราก็เพิ่มนะครับเพิ่มชุดพับไฟฟ้าเข้าไปนะ แล้วก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ก็จะช่วยเตือนเรานั่นเองนะว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกนะ ปลดล็อกกระจกก็กลางออกนะครับนี่ ก็ ล็อกรถ กระจกก็พับเก็บให้แบบนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ใช้กระจกเดิมทำนะครับผมไม่ต้องกลัวนะ มอเตอร์เราเป็นมอเตอร์แท้ตรงรุ่นนะครับใช้มือพับได้นะ อืม เดี๋ยวดูสวิตช์ข้างในรถนะครับ นี่ตอนนี้ก็ เที่ยงห้าสิบนาทีนะครับลูกค้าจากสมุทรปราการนะผมสวิตช์ผมเป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะครับนี่ก็กด พับเข้ามานะ ตึบอืมจะเรียบร้อยนะครับ กลาง อ่า ทางซ้าย นี่ครับ ปรับเลนกระจกของเดิมก็จะมีอยู่แล้วนะครับปรับเลนก็ ใช้งานปกตินะครับนี่ โอเค ครับ นี่ล็อกรถนะครับผม นี่นะครับกระจกพับเก็บก็มั่นใจได้เลยว่ารถเราล็อกแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ VG กระจกไฟฟ้าครับผม ไม่สะดวกมาที่ร้านนะเราก็มีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับผมก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคันนี้ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ